ใบ้มาแล้ว แปลปกสลากงวดนี้ 16 ตุลาคม เผยมาแล้วเน้นๆ 3 ตัวตรง ใครอกหักจากหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่แล้วจะเพิ่งหมดหวัง งวดนี้ 16 ตุลาคม 2564 มีเลขเด็ดที่น่าสนใจอีกเพียบ ที่จะพาคุณกลายไปเป็นเศรษฐีป้ายแดงเพียงข้ามคืนก็เป็นได้ หนึ่งในตัวเลขที่งวดนี้ผู้คนให้ความสนใจ เป็นตัวเลขที่มาจาก user TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์รูปปกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ปรากฏเหมือนเป็นคำใบ้ว่าเป็นเลขเด็ดในงวดนี้ซะด้วย โดยผู้ใช้ TikTok User Mr. Ang Channel One ได้โพสต์คลิป รูปปกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 พร้อมทั้งเจ้าตัวได้บอกว่า หากสังเกตในรูปจะมีคนยืนอยู่ 5 คน และรูปรถที่ปรากฏอยู่ในปกสลากกินแบ่ง เป็นหมายเลข 64 ซึ่งสามารถตีออกมาเป็นเลขเด็ด 3 ตัวตรงได้ ซึ่งเป็นตัวเลข 564 ซึ่งอาจเป็นการบอกใบ้ถึงรางวัลในงวดนี้ก็เป็นได้สำหรับคอหวยก็อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ขอขอบคุณข่าวจาก Bright Today ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ